สวัสดีพี่น้องครับวันนี้ นำเอาแมงด้วงแมงกวาง <laughs> มาให้ปะให้พ่อมาชมกันนะครับ อันนี้หมายเลข34หมายเลข34หมายเลข34ขนาด2664โอ้มาตรฐานเลยครับ กว้างขนาดกลางเนาะ ใบใหญ่ใบเล็กขนาดกลางๆมักพอเหมาะ รูปร่างบางกงามครับ หมายเลข34นี่นะ พอใครได้พอใครสนใจกันเอามาเด้อนะครับ คล่องแคล่วว่องแวว คล่องแคล่วว่องไว <laughs> โอ้เป็น เนี่ย โต่งปันอ้าปันกว้างเหรียญ10ไม่ต้องไปอ่านแล้วครับ นี่นะครับหมายเลข34สนใจกระทักมานะครับว่องไวแบบนี้ครับแนะนำชัยชนะมาเกิ่งหนึ่งละ จากนั้นก็อยู่ที่วาสนากวางเนาะ ท่านใดสนใจนะครับ มาทักมาทาย <coughs> นำของดีมาฮื้อนำของดีมาฮื้อนะครับบัดนี้ กลางภาษา นะครับเดือนกันยาก็เดือนกันยาเดือนกันยาก็ เป็นหน้ากว้างแล้วครับเป็นหน้าเล่นกวางบ้านเฮาคนเหนือล้านนาของเฮาเนาะ เล่นหน้าอื่นมันมาม่วนมันแบบเต้าเล่นหน้านี้นะเหมือนแกงผักหวานครับพ่อแม่พี่น้อง แกงผักหวานมาแกงหน้าฝนนี่มันล้ำ <laughs> มันต้องแกงเดือนห้าปะละเดือนห้า เดือนห้าหน้าแรงไฟป่าไฟไหม้ป่าไหม้อย่างน่ากินผักหวานลำ เนี่ยการมาไป อย่างละแอวป่าอย่างมาอิดอ่อนโอ้กินผักหวานใส่ปลาแห้งแกงผักหวานเหมาะ เหมือนกันเล่นกวางก็เหมือนกันจะเล่นหน้าอื่นแล้วมาม่วนมันต้องเหมือนเล่นหน้ากวาง หน้ากวางก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน กันยา กันยาตุลาพฤศจิกา3 เดือนนี่แหละครับ จากนั้นก็จะเริ่มปล่อย ครับสนใจทักทายกันมาได้นะครับหน้าวงวง นะโต่งกว้างๆ คล่องแคล่วว่องไวขายาวๆบนก็ได้ลุ่มก็ดี เชิญนะครับหมายเลข34ขนาด2664สวัสดี